สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับมาดูคลิก125นะครับ ตัวไฟหน้า ไม่ใช่ LED นะ เป็นตัวธรรมดานะครับ เจ้าของรถบอกว่า สตาร์ทเครื่องนะครับ ไฟหม้อน้ำโชว์แบบนี้นะครับ แต่ตอนเปิดปิดปกตินะครับ นี่นะคือปกติเลยนะ เวลาเราเปิดปิดนะครับ ไม่มีแบบไฟโชว์เลยนะครับ มีแต่ไฟเครื่องยนต์นะครับ หรือไฟ engine เครื่องยนต์เรานี่แหละนะครับลองกดสตาร์ทดูนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ นะอันนี้เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับ ว่าผมเช็คอะไรบ้างผมเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ จุดแรกเลยนะครับ ผมดูเซนเซอร์นะครับหม้อน้ำนะครับ ดูเช็ค หามาลองนะครับ วัดค่ามันไม่เสียเลยหามาลองนะครับ คิดว่ามันเสียนะครับ แล้วก็ดูน้ำยาหม้อน้ำนะครับ จุดที่ต้องเช็คนะ ดูน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ถ้า เราใช้แต่น้ำเปล่ามันก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนแล้วเป็นน้ำยาหม้อน้ำนะครับ แบบนี้เลยเป็นสีเขียวๆนี่เลย ตอนแรกมามันเป็นใสๆครับ ผมก็คิดว่าเป็นหม้อน้ำนะครับ น้ำมันไหลไปหรือเปล่าอะไรครับ ถ้าใครใช้น้ำเปล่าเป็นนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าไฟเครื่องตัวนี้เป็นแน่นอนนะครับ แล้วผมก็ไล่เช็คสายนะครับ เช็คสายไฟนะครับ มาหากล่องเลยนะว่าสายสีอะไรครับ อันนี้มันเป็นสีชมพู ชมพู ขาวนะ ผมก็เช็คปุ๊บมันก็ไม่ขาดไม่อะไรนะ ผมก็เลยถอดกล่องออกมาดูครับ แล้วก็เกิด โบ๊ะเชะขึ้นมาทันทีนะครับรอดูนะ นี่นะครับเห็นไหม เนี่ยครับหายละเนี่ยครับ เนี่ยครับจับแรงๆครับมันหาย นี่เห็นไหม สายมันขาดข้างในครับ เดี๋ยวผมลองไล่เช็คดูก่อนนะครับ ก็คือเวลาเราเช็คกับรถนะครับ ตอนที่มันยังไม่มีการขยับนะครับ มันไม่ขึ้นนะ มันปกตินะครับ แต่พอเรานะครับ ขับไปนะครับตกหลุมตกอะไรเงี้ย สายมันออกห่างจากกันนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมวัดค่าต่อเนื่องอ่ะมันยังปกติใช่ไหม มันไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเหมือนเวลาเราจอด ขาตั้งคู่ครับ แบบเนี้ย สายมันหดเข้ามาหากันนะครับ แล้วทองแดงนะครับ หรือว่าทองไอสายไฟเนี่ยมันมาชนกัน มันก็วัดค่าต่อเนื่อง แต่ว่าไม่ขาดนะครับ แต่พอมันตกหลุมปุ๊บมันมีการยืดของสายไฟปุ๊บมันออกจากกันเนี้ยไฟมันก็โชว์นะครับ เห็นไหม อันนี้เดี๋ยวผมถอดเช็คตรงนี้ก่อนนะ ผมเจอแล้วครับมันขาดช่วงนี้ โอเคนะครับเพื่อนๆใครเจออาการแปลกๆก็ แชร์คอมเมนต์ได้นะ หรือว่าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้ครับ เดี๋ยวผมไล่ต่อ สายไฟก่อนนะครับ เพราะว่าผมเจอปัญหาแล้ว โอเคนะเพื่อนสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ก็ขอบคุณครับ